กราบสวัสดีท่านกับเช้าวันพฤหัสอยู่กับผมน็อตกับช่องน็อตศุภพงศ์ในช่วงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเหรียญ cryptocurrency การเทรดเหรียญ cryptocurrency และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการ cryptocurrency ในปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมช่วงแรกเราจะมาพูดถึง elonmusk นะครับผมด้วยความเชื่อภาวะเงินเฟ้อนะครับถึงจุดพีคสุดแล้วนะครับผมและเศรษฐกิจถดถอยกำลังชะลอตัวนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับของ elonmusk นะครับผมขายหุ้น Tesla Inc. นะครับมากกว่า 9.6 พันล้านดอลลาร์นะครับผมหวังเพื่อเป็นทุนนะครับผมหากศาลบังคับให้ซื้อ Twitter ช่วงที่2นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Binance Card นะครับที่เพิ่มเหรียญ XRP นะฮะ Shiba Inu แล้วก็ AVAX นะครับผมให้แก่ Binance Card เพื่อให้ผู้ถือบัตรนี้สามารถนำไปแปลงและจ่ายในร้านค้าออนไลน์ได้นะครับ และในช่วงสุดท้ายนะครับเราจะมาพูดถึงเหรียญ shibainu นะครับที่มีอัตราการเผาเหรียญเพิ่มขึ้น 250% นะครับผมหลังจากที่มีวาฬนิรนามนะครับได้เข้ามาซื้อเหรียญมากกว่า 300,000 ล้านชิบะนะครับ มาเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยนะครับelonmusk นะครับก็ยังเชื่อว่าภาวะเงินเฟ้อเนี่ยถึงจุดพีคสุดแล้วนะครับและเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยกำลังชะลอตัว ก็ในการประชุมกับผู้ถือหุ้น tesla นะครับelonmusk ได้มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับอนาคตของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับโดยเขามองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับกำลังจะดีขึ้นนะ เนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจในวงกว้างนะครับทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับผมต้องรับมือกับอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นในรอบ 40 ปี และเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวนะครับเฟดจำเป็นจึงต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งสิ่งนี้ได้ส่งผลกระทบต่อหลายอุตสาหกรรมรวมถึงตลาด cryptocurrency ด้วย นอกจากนี้นะครับผมยังมีความไม่แน่นอนนะครับที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งระหว่างสงครามรัสเซียกับยูเครนนะ และความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นกับประเทศจีน สิ่งนี้นะครับทำให้นักเศรษฐศาสตร์หลายคนนะครับคาดว่าสหรัฐกำลังเตรียมเข้าสู่ช่วงสำคัญของภาวะเศรษฐกิจถดถอยelonmusk นะครับได้กล่าวว่าช่วงภาวะวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงครับอาจทำให้หลายบริษัทเนี่ยถึงขั้นล้มละลายได้นะครับ และอาจจะขยายอาณาเขตกว้างอีกนะครับไปจนถึงสิ้นปี 2023 นะครับแต่ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับผมถึงแม้บริษัทเนี่ยจะมีความเสี่ยงสูง แต่บริษัทก็ไม่ได้เลวร้ายไปกว่าหลายๆโปรเจกต์นะครับในตลาด cryptocurrency elonmusk นะครับมีมุมมองในแง่ของภาวะเงินเฟ้อด้วยความเชื่อที่ว่าราคาสินค้าที่บริษัทจำเป็นต้องใช้นั้นจะลดลงแล้ว นี่จึงเป็นเหตุผลนะครับที่elonmusk เนี่ยคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อจะลดลงอย่างรวดเร็วใน 6 เดือนต่อจากนี้elonmusk นะครับผมได้เทขายหุ้น Tesla Inc. นะครับมูลค่า 6.9 พันล้านดอลลาร์หวังนำเงินเป็นทุนหากศาลนะครับบังคับให้ซื้อ Twitter นะครับ elonmusk นะครับผมได้ขายหุ้น Tesla นะครับมากกว่า 6.9 พันล้านดอลลาร์นะครับผมตามเอกสารที่ยื่นต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะครับซึ่งเผยให้เห็นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา การเทขายนะครับเกิดขึ้นโดยผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าดังกล่าวนะครับผม ได้กล่าวว่าเงินทุนนี้นะครับสามารถนำไปใช้เป็นทุนนะครับสำหรับข้อตกลงกับ Twitter ที่อาจเกิดขึ้นหากเขาแพ้การต่อสู้ทางกฎหมายนะครับกับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง Twitter มัสนะครับผมได้ขายหุ้นระหว่างวันที่ 5 สิงหาคมถึง 9 สิงหาคมนะครับผม โดยตอนนี้นะครับเขาเป็นเจ้าของหุ้น Tesla มากกว่า 155.04 ล้านหุ้นนะครับโดยเขากล่าวว่าต้องการใช้เงินสดนะครับในกรณีที่ถูกบังคับดำเนินคดีนะครับผมตามข้อตกลงที่ยกเลิกเพื่อซื้อ Twitter นะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวแรกนะครับที่elonmusk นะครับผมได้ขายหุ้น Tesla นะครับเพื่อเป็นทุนนะครับผมหวังที่จะนำเงินก้อนนี้นะครับเป็นทุนไว้นะครับผมเผื่อศาลนะครับบังคับให้ซื้อ Twitter นะฮะ ก็สำหรับข่าวนี้ก็ยังไงก็คอยติดตามกันดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วelonmusk จะได้ซื้อ Twitter ไหมหรือสรุปล้มดีลได้หรือเปล่านะครับผม ข่าวต่อมานะครับเมื่อวันที่ 6 นะครับผม Binance นะครับผมได้ประกาศจะเพิ่มการรองรับเหรียญ XRP นะ Shiba Inu แล้วก็ AVAX นะครับผมให้แก่ผู้ใช้ Binance Card นะฮะ Binance นะครับผมได้ประกาศว่า Binance Card เนี่ยได้เพิ่มการรองรับเหรียญ Altcoin นะครับเพิ่มอีก 3 ตัวนะฮะโดยผู้ใช้บัตรนะครับสามารถเข้าถึงเหรียญ XRP Shiba Inu แล้วก็ AVAX นะครับผมได้แล้ว บัตร Binance Card นะครับผมช่วยให้ผู้ถือบัตรนะครับสามารถแปลงและจ่ายเหรียญ cryptocurrency ในร้านค้าออนไลน์และร้านค้าจริงกว่า 60 ล้านแห่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับบัตรนี้ก็ยังสามารถ ใช้แค่สำหรับพลเมืองของยุโรปเท่านั้นนะครับ ขณะนี้นะครับ Binance Card นะครับก็มีการรองรับทั้งหมดแหละ 14 เหรียญ cryptocurrency นะครับรายชื่อก็ตามนี้เลยนะครับ และจากข่าวล่าสุดนะครับ Shiba Inu AVAX และ XRP นะครับผมก็สามารถใช้ชำระเงินกับร้านค้ากว่า 60 ล้านแห่งทั่วโลก ตามประกาศล่าสุดนะครับที่เผยแพร่โดย Binance นะครับผมแพลตฟอร์มการซื้อขายเหรียญ cryptocurrency อันดับต้นๆของโลกนะครับ ได้ประกาศว่าได้เพิ่มเหรียญ Shiba Inu AVAX และ XRP นะครับเพื่อใช้ในการชำระเงินนะครับ บน Binance Card นะครับผมที่ออกในยุโรปนะครับซึ่งผู้ใช้นะครับสามารถชำระเงินด้วยเหรียญดังกล่าวได้ในร้านค้ากว่า 60 ล้านแห่งทั่วโลกนะครับนอกจากนี้นะครับยังได้รับเงินคืนสูงสุด 8% ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวของ Binance Card นะครับที่ล่าสุดนะครับเพิ่มเหรียญ XRP Shiba Inu แล้วก็ AVAX นะครับผมเข้าไปใน Binance Card นะครับเพื่อการนำเหรียญ cryptocurrency ไปใช้จ่ายได้มากขึ้นนะครับ มาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ Shiba Inu มีอัตราการเผาเหรียญเพิ่มขึ้น 250% นะครับหลังจากที่มีวาฬนิรนามนะครับเข้ามาซื้อเหรียญมากกว่า 300,000 ล้านชิบะ อัตราการเผาเหรียญของ shibainu นะครับได้เพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับผมหลังจากมีปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ เกิดจากวาฬนิรนามนะครับรายหนึ่งได้เข้ามาซื้อเหรียญมากกว่า 300,000 ล้านชิบะนะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้เหรียญถูกเผาเพิ่มมากขึ้น มีรายงานว่า shibainu นะครับถูกเผาเพิ่มขึ้นกว่า 170 ล้านชิบะนะครับเพิ่มขึ้น 250% ก็สังเกตได้ว่าจำนวนของเหรียญที่ถูกเผาขึ้นนั้นนะฮะสัมพันธ์กับการเพิ่มขึ้นของราคาเหรียญด้วยนะครับในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานะครับเหรียญ shibainu ครับมีมูลค่าเพิ่มขึ้นกว่า 50% นะครับโดยเหตุนี้นะครับสามารถดึงดูดความสนใจของวาฬจำนวนมากนะครับซึ่งอาจจะเป็นตัวกระตุ้นนะครับให้ราคาเพิ่มขึ้นล่าสุดก็เป็นได้ ก่อนหน้านี้นะครับเหรียญ shibainu เองนะครับได้เปิดตัวกลไกนะครับการ burn แบบใหม่ด้วยบัตรวีซ่านะครับที่เผาเหรียญโทเค็น shibainu นะครับทุกครั้งเมื่อมีการชำระผ่านบัตรนะครับเป็นสาเหตุหลักนะครับของอัตราการเผาเหรียญที่เพิ่มขึ้นในตลาด อย่างไรก็ตามนะครับน่าเสียดายมากเลยครับที่เหรียญ shibainu เนี่ยยังไม่สามารถทะลุผ่านระดับแนวต้านที่สำคัญได้นะครับเนื่องจากขาดปริมาณการซื้อขายและการไหลเวียนของตลาด ก่อนจะจากกันไปนะครับมาดูราคาของเหรียญ shibainu นะครับผมใน CoinMarketCap กันสักนิดหนึ่งนะครับ ราคาของ shibainu นะครับราคาวันนี้อยู่ที่ 0.000435 บาทนะครับโดยมีปริมาณการซื้อขายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเท่ากับ 13,835 ล้านบาทนะครับผมเพิ่มขึ้นนะครับผม 2.96 ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา อันดับใน CoinMarketCap นะครับอันดับปัจจุบันอยู่ที่อันดับที่ 16 นะครับโดยมีมูลค่ารวมตลาดนะครับอยู่ที่ 238,602 ล้านบาทนะครับและมีอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ 549 ล้านล้านชิบะนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารของเหรียญ shibainu นะครับผมที่มีการ burn เหรียญเพิ่มขึ้น 250% นะครับผมโดยที่มีวาฬนะครับเข้ามาซื้อขายก็น่าจะเป็นข่าวดีนะครับสำหรับเหรียญ shibainu นะครับตอนนี้ราคาก็พุ่งขึ้นนะครับผม สำหรับใครที่จะเข้ามาเล่นก็ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับคลิปนี้และคลิปไหนๆนะครับก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะชักชวนหรือเชิญชวนนะครับเข้ามาลงทุนในเหรียญ cryptocurrency นะครับผมถ้าใครจะคิดจะเข้ามานะครับผมก็ศึกษาข้อมูลให้รอบคอบนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ